เป็นอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชมครับรถบรรทุกน้ำมันหักหลบรถมอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่าไปเจอกับรถของนักเรียนที่แล่นสวนมาเจ็บกันหนักนะครับส่วนรถบรรทุกเองก็พุ่งลงข้างทางไปชมคลิปกันครับ เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับจากภาพรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองครับ คนขี่กับคนซ้อนเป็นเด็กนักเรียนนะครับแล่นผ่านกล้องไปและจากนั้นในคลิปจะเห็นว่าเป็นรถบรรทุกที่แล่นสวนเลนมา และจู่ๆมีรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามของเด็กนักเรียนแล่นตัดหน้าออกมาจากข้างทาง
ค่ะ
คนขับรถบรรทุกก็พยายามจะหักหลบครับแต่ว่าไม่ทันนะฮะมันช่วงโค้งพอดีเลยเนี่ยเนี่ย
ดูนี่เนี่ยเนี่ยอุ้ย ฟาดไปเนาะโอ้
ช่วงโค้งแล้วออกจากข้างทางอ่ะ
ค่ะ
นู่นครับลงคลอง รถบรรทุกเนี่ยชนมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเสียงดังสนั่นแล้วก็พุ่งตกริมข้างทางไป เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับถนนสายคลองขุดตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อสีฟ้าสรุปว่าเป็นรถบรรทุกน้ำอ่ะเป็นน้ำจืด
อืม
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์คันสีขาวตกอยู่ในคลองขุดริมถนน ขณะที่บนถนนพบรถมอเตอร์ไซค์อีกคันสีแดงล้มอยู่นะครับแล้วก็พบคนเจ็บห้ารายเป็นนักเรียนหญิงสี่รายนักเรียนชายหนึ่งราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายเรียบร้อยนะครับ สอบถามนายพลฮะเป็นช่างประจำหมู่บ้านละแวกที่เกิดเหตุ เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์พุ่งออกมาจากซอยแบบไม่เบรกเลย ทำให้รถบรรทุกน้ำต้องเบรกกระทันหันชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนะครับ ทั้งคนขี่คนซ้อนทั้งหมดเป็นเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บนอนระเนระนาดกันเกลื่อนถนนเลย
อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านค่ายนะครับทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ
ค่ะ
ระมัดระวังนะฮะออกจากทางโทอ่ะคือไม่ใช่ทางหลักนะครับพุ่งพรวดออกไปเนี่ย รถใหญ่ๆเขาทำอะไรไม่ทันนะครับ
ค่ะ
เจ็บกันทั้งหมด